สวัสดีค่ะแม่ แม่อายุเท่าไหร่คะ
จ้า โอ้แม่ตอนนี้67จ้า
จ้า ตอนแรกแม่เป็นความดันเนาะ
เป็นความดัน เป็นไขมัน
แล้วตอนนี้แม่ทานวีออเซ่กี่กระปุกแล้วคะ
อันนี้กระปุกที่สอง
กระปุกที่สอง
จ้า
แล้ว
ไป
แม่ไปหาหมอมาครั้งล่าสุด คุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
หมอบอกว่าความดัน ปกติ แล้วก็ไขมันก็ดีขึ้น
ไหม ว่าคุณหมอไม่มั่นใจเจาะเลือด2 ครั้งใช่ไหมคะ
จ้า
อืม แล้วแม่รู้จักวีออเซ่นี้มาจาก ลูกสาวเหรอคะ
จ้า
อืม ลูกสาวแม่ได้รับคำแนะนำมาจากคุณธนภัทรอยู่สุขเนาะ
จ้า ลูกสาวเขาก็ซื้อมาให้กิน
อืม โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าแม่ไปหาหมอขออนุญาตมาสอบถามแม่อีกครั้งหนึ่งเนาะได้ไปบอกต่อกัน
จ้า จ้าได้จ้า
ขอบ ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่
จ้าขอบคุณจ้าจ้า
สวัสดีค่ะ